ใช่มาตอนนั้นนะ
เออ ยิงไม่โดนเลยปะ
มาอีกตัวหนึงจะไปฟาร์มละ คาใจว่าใครตัวนึง
ตั้งใจจะเขียนเพลงนี้ให้เธอ เอาไว้เปิดฟังตอนเราไม่เจอ อาจจะดูไม่หวานและดูไม่ซึ้งเท่าไหร่แต่ก็ตั้งใจทำมันให้เธอเปรียบเธอเป็นดอกไม้และฉันเป็นแจกันเธอทำให้ฉันมีความหมายคอยช่วยดูแลกันและต่อไปจากนี้
วัดดีวัดสัตว์ ตายตายตาย
ทุกๆวินาที ให้ฉันขอใช้มันกับเธอให้เธอจินตนาการเราอยู่ในประภาคาร จากงานเลี้ยงเต้นรำมีแสงดาวแสงจันทร์คอยส่อง เป็นพยานให้เราคืนนั้นและก็บอกว่ารักนะครับรักมากที่สุดเลยบอกอีกทีฟังชัดๆว่ารักเพียงแต่เธอเธอก็เพียงแค่ตอบฉันมา ว่า ตัวเธอเองก็รักเหมือนกัน
ก็เพราะว่าอาการรักทำให้ผมดูแปลกตกหลุมรักโดยไม่มีมูลเหตุเธอคือความไม่สมบูรณ์ที่มันสมบูรณ์แบบสาวถักเปียมากับหนุ่มมุลเลตพอจะเดินหน้าโดยไม่ต้องคิดถามก็เพราะเธอมันเกินต้านพอจะเดินในวิหารเธอเป็นคนล่าเริงผมเลยอยู่ข้างเธอทุกๆวันที่ได้เจอผมมักจะอธิษฐานขอให้ในทุกๆวันเธอมีความสุขมากงานการก็อย่าลืมหยุดบ้างถ้าจะถามผมว่าผมรักแค่ไหนให้เธอลองมองไปดูทะเลสุดกว้างถึงแม้เรื่องข่าวเฉามันจะมีหลุดบ้างทุกปัญหาตอนนี้ผมหยุดสร้างและจูบแรกที่กระทบแก้มผมไม่ใช่ว่าแค่หลงที่ทำให้ผมหลุดร่างผมจะเลิกหยุดอ้างและผมจะปรับปรุงตอนนี้ผมโตพอจะแยกบาปกับบุญก็เพราะว่าเป็นเธอทำให้ตัวผมดีคือผมก็เลยแบ่งชีวิตอีกครึ่งเอาไว้ไปใช้กับคุณรักหรือไม่รักให้เธอลองดูที่เพลงมันก็เป็นเพราะความรักไม่ได้วัดกันที่เกณฑ์ต่อให้มีคนอีกกี่คนจะมาแย่งแต่ว่าเธอคือคนแรกที่เป็น My Mary Jane Please
ให้เธอจินตนาการเราอยู่ในประภาคาร จากงานเลี้ยงเต้นรำมีแสงดาวแสงจันทร์คอยส่อง เป็นพยานให้เราคืนนั้น และก็บอกว่ารักนะครับ รักมากที่สุดเลย บอกอีกทีฟังชัดๆว่ารักเพียงแต่เธอ เธอก็เพียงแค่ตอบฉันมา ว่า ตัวเธอเองก็รักเหมือนกัน
นี่หลังโลนี่หลังโลนี่วิ่งมาชาร์จกูเฉย เก่าแล้วมึง ไป
ตายละ